สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรอชื่อจริงๆวันนี้เราจะมา รีวิวขวานนะฮะ เราจะมา รีวิวขวานในเกม Totally ใช่แล้ว นั่นก็คือขวานอันนี้นะฮะ อันนี้นะ เรามารีวิวขวานนี้เฮ้ยทำไมอันนี้เป็นอะไรวะ เราจะมารีวิวขวานตัวนี้นะครับ Gel Axe นะฮะ ขั้นแรกเราไป spawn ตัวละครกันมาก่อนเลย ซึ่งขวานตัวนี้ผมแนะนำให้ถ้าเจอให้ใช้นะ เพราะเป็นของที่ damage แรงมากๆ หลังจากที่เราเช็คดูแล้วถือว่าเป็นของที่ damage แรงมากๆนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหยิบปืนกัน เราจะ spawn ตัว500มาเลยนะ โอเคนะครับ เราจะมารีวิวกัน เออ ไอ มาสิวะ โอเคเราต้องปรับอะไรนิดนึงแป๊บนึงลดเสียงเกมก่อนไม่ใช่ลดเสียงเพลงกัน โว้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  ประมาณนี้แล้วตอนเช้าพอดีนะฮะ เรามารีวิวกันใหม่นะ โอเคนะเรามารีวิวขวานตัวนี้ โอ้ย มาดูความแรงออกมานะ อันนี้คือตัวเลือด100นะ มีเลือดเท่ากับ player นะฮะ เวลาทุบเข้าไปก็ปุ้ง คุณเห็นไหมครับ ทีเดียวตาย จอดๆนะ ทีเดียวตาย โอ้ย เข้ามาปุ้ง โอ้ยฟาดไปโดน เจอ สมมติเราวิ่งเข้าไปสู้เดี่ยวๆเลยนะเย้ ได้ระยะความไกลของมันเนี่ยเห็นไหม ด้วยความที่มันไกลขนาดเนี้ย เราสามารถสมมติเวลา สองคนลุมเลย มีสามคนเลยเหรอ สมมติเขาวิ่งมาอย่างเงี้ย เราสามารถฟาด ปุ้งได้เลย โอ้ เยอะ เยอะเกินฮะ เยอะเกินเมื่อกี้เสกมาประมาณ 5-6 ตัวเลย เว้ยเนย นั่นนึงหาปืนกัน ด้วยเจ้าเนี่ยนะเราสามารถสมมุตินะเห็นไหมเขาใช้ดาบซามูไรใช่ไหม เราจะเอาขวานไปตีเขานะมาดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากันนะฮะสมมติเขาวิ่งมาเงี้ยเราก็ฟาดปุ้งเข้าไปก่อนเลยโอ๊ยอะไรโฆษณาอะไรวะเนี่ย สงสัยเครื่องน่าจะโดนไวรัสเข้านะ เห็นไหม เราเร็วมากอะเพราะว่าขวานนะฮะ ระยะมันไกลกว่าอ่ะสู้สามคนอะไรเงี้ยเขาวิ่งเข้ามาสองคนใช่ไหมแล้วก็ฟาดปุ้งโอ้ย กระเด้งกระเด้งอุ้ยล่วงล่วงล่วง ไม่ไหวนะก็อันนี้ถือว่าสามารถใช้ในการต่อสู้ระยะใกล้ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ผมบอกเลยเป็นอาวุธโจมตีระยะใกล้ที่ดีที่สุดในเกมแล้ว ดูสมมุติดูอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นขวานเหมือนกันเชื่ออะไรมานี้ เสกเราดิ ปืนนี้ปืนนะ เราจะมาดูอาวุธนี้นะคะว่ามันดีเปล่า เห็นไหมอาวุธเนี้ยตี3ทีตายนะฮะ เห็นไหม อาวุธเนี้ยใช้ไม่ได้นะเพราะมันตีแค่3ทีตาย หรือว่า ซามูไรคาตานะ มาดูคาตานะดิ ฉันจะฆ่าแกเห็นไหมคาตานะฮะยังต้องใช้2ทีใช่ไหมมันมีโอกาสที่เราจะตีพลาดและตายเลยเกมนี้พลาดไม่ได้นะฮะ เกมนี้พลาดปุ๊บตายทันที เพราะฉะนั้นอาวุธที่ดีที่สุดที่ผมแนะนำนะก็คือสิ่งนี้ อันเนี้ยดีที่สุดแล้วนะ ฮะเดี๋ยวเซ็กสู้ใหม่ให้ดู แต่นี้น่าจะใช้ได้แค่แบบเวลา เจอกับผู้เล่นด้วยกันนะ ผู้เล่นที่ใช้อาวุธระยะใกล้ด้วยกันนะฮะ เพราะว่าอาวุธเนี่ยฮะถือว่าตีดีมากในระยะใกล้นะแต่ถ้าเจอผู้เล่นที่มีปืนก็จะ นี่หน่อย หรือว่าเราลองเจอสองคนดูไหม กรณีที่เจอสองคนเนี่ยฮะแนะนำว่าอย่าใช้ขวานสู้ให้ใช้ปืนยิงนะฮะ เห็นไหม หรือถ้าเจอพวกผู้เล่นที่มันแบบเลือดเยอะๆก็ โว้ยโว้ยตกใจ ซัมสเกตอย่าฟาดผม ตาย โอเคนะก็คลิปนี้เดี๋ยวเช็คกันเท่าไหร่วะเนี่ย5 นาทีนะฮะ เสียงเพลงอาจจะดังไปนิดนึงก็เดี๋ยวลดเดี๋ยวบอกคอมเมนต์มาบอกว่าเสียงเพลงโอเคหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้นะเจ้าการรีวิวขวานตัวนี้ก็ขอจบลงนะฮะ แต่ว่าก่อนจบเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ลุกขึ้นอีก เฮียเสียงมาเยอะเลย เรามาดูกันนะฮะนี่ ทุบไปตัวนึงโอ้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  โอ้เล่นอะไรวะเนี่ย โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิว Jail Axe นะฮะ หรือว่าอาวุธระยะใกล้ที่ดี ดีที่สุดนะ ย้ำว่าดีที่สุด ผมในส่วนตัวนะ ส่วนตัวคิดนะว่าเป็นอาวุธที่ดีสำหรับการเจอกับผู้เล่นเดี่ยวๆเนี่ยวิ่งเข้ามา เข้ามาสิ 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 ปุ้ง เดี๋ยวมันก็ฟาดหัวมันเลย โอ้ย <laughs> พอพอพอ โอเคนะฮะ เลิกเล่นเลิกเล่น สำหรับเจ้าอาวุธนี้นะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กับการรีวิวอาวุธระยะใกล้ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ JLX ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บาย